สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาเบิ่งการใส่ปุ๋ยยางเด้อค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นกำลังผสมนะคะ
ตั้งลำกัน
สิใส่เครื่องพ่นค่ะ มื้อนี้สิใส่เครื่อง เพราะว่าซุปีใช้คนหว่านค่ะ มื้อนี้เพิ่นสิลองใช้เครื่องลองเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้เร็วบ่ มื้อนี้เราสิหว่านประมาณ 25 สอบค่ะมื้อนี้
บ่คือพายเนาะ
เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ วิธีเพิ่นเฮ็ดเราก็บ่เคยพ้อ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งเด้อค่ะ ปุ๋ยยางค่ะ ปุ๋ยยาง นี่เลยค่ะ เพิ่นว่ามันดีกว่าคนเฮ็ด ดีกว่าคนพาย ดีกว่าคนเฮ็ดนะคะ เพราะว่ามันบ่หนักค่ะ ใช้รถอีแต๊กแต๊กเฮานี่ล่ะค่ะ ไถนาเดินตามเฮานี่ล่ะ เฮ็ด เพิ่นว่ามันง่าย เพิ่นว่าซั้นเดะ หม่องใดอยากใส่หลายก็หยุดใส่หลายเข้าไปค่ะ ให้เบิ่งสวนยางรอบๆ นำเด้อค่ะ ค่ะ คันเบิ่งก็ถูกใจจั่งใด ผิดพลาดจั่งใดก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ เพราะว่าให้ฝากติดตามนำเด้อค่ะ ทางช่องยูทูบค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดติดตาม คอมเมนต์มาได้ค่ะ อยากให้ไปถ่ายเรื่องใดที่เกี่ยวกับเกษตรเฮา หรืออยากให้เฮาไปเฮ็ดเรื่องใด เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เฮาก็สิพาไปถ่ายเบิ่ง แต่ตอนนี้มื้อนี้คือมาหว่านปุ๋ยยางนะคะ ใช้เครื่องพ่นค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ยางก็เริ่มหนาต่ำแล้ว ก็สิใกล้ได้เปิดแล้วล่ะค่ะ อีกบ่กี่มื้อก็ว่าสิมาเปิด เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าเฮานี่เป็นคนเทิงกรีดของเจ้าของ แล้วก็รับจ้างนำนะคะ เบิ่งเฮ็ดแล้วเป็นตาง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้โฆษณาเครื่องเพิ่นเด้ค่ะ แต่ว่าเฮาเบา เป็นเครื่องกระตุ้นแรงเฮา แบบว่าเฮาสิได้ประหยัดแรงเฮา อาทิเช่นเฮาสิหว่าน 25 สอบนี่ โหย ถ้าเฮ็ดสองคนผัวเมียก็โดนเติบ อันนี้เฮาให้หมู่มาเฮ็ดซอยผู้หนึ่งหรือผู้ใดนี่ เฮาก็เฮ็ดได้นะคะ เพราะว่ามันบ่ยากเกินไป แล้วเฮาเองก็เบาแรง โอ้ย มาพ้อกะโปยางขวม <laughs> เก็บก่อนค่ะ <laughs> เก็บค่ะ เก็บ หญ้าก็รกอยู่ค่ะ ว่าสิได้มาทำความสะอาดเพิ่นก่อน ก่อนเฮาสิได้ลงตัดยางนะคะ นี่ก็สิได้ทำความสะอาดก็คือ บางคนจะฉีดยาฆ่าหญ้า บางคนก็ใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ บางคนก็บ่รกแฮง แบบยางเพิ่นเก่าแล้ว ประมาณยางกรีดหลายปีแล้วค่ะ อันนี้เพิ่นได้ 3-4 ปีนี่มันก็สิรกแหน่ ต้นยางน้องเพิ่นก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะ แบบว่าเฮาเองก็เบิ่งแล้ว กรีดกลางคืนมันก็ลำบากนะคะ คันมันรก นี่ ง่าไม้ง่าหยังพ้อก็หนูได้เอาออกแล้วค่ะ เพราะว่ามันกีดขวางยามมื้อคืน <laughs> ย่างก็สิล้มพุบล้มพาบเด้พี่น้อง โอ้ย หญ้าก็งาม คันว่าสวนยางก็บ่มีแต่ยาง หญ้าก็คือกันค่ะ แซงยางเกิน เห็นบ่ค่ะ การเฮ็ดของเฮา ใส่ไปสองสอบเนาะค่ะ ว่าหั่น เพิ่นก็ได้คองหนึ่งอยู่ได๋ ยางอยู่นี่ประมาณ 1,600 นะคะ มันก็เลยเยอะอยู่
มันสิพออยู่บ่ มันสิพออยู่บ่ มันใส่หลายว่าติ ฮะ ปล่อยออกหลาย
เพิ่นคุยกันว่า ปุ๋ยออกหลายมันสิพอบ่ว่าแต่ละคองสองสอบนะคะ คำนวณมาแล้ว เครื่องมันเร็วค่ะ เครื่องมันไว หญ้าฟอมก็หลาย เบิ่งใกล้ๆ ค่ะพี่น้อง
ไถก็เอาคู่หอบเนี่ย ก็แม่น ออกดอก มันออกหลายคนบ่พอ
เบิ่งแล้วก็ดีอยู่พี่น้อง มันไวค่ะ ถอนหญ้าไปนำเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ เบิ่ง มีแต่เหง้าใหญ่ๆ หญ้าก็ได้ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง อยากเบิ่งคลิปหยัง อยากให้ไปถ่ายเกี่ยวกับหยัง ก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มื้อหน้ามื้อหลังเราก็สิถ่ายให้เบิ่ง นี่คือบ่ทันได้ทำความสะอาดสวนยางค่ะ หญ้ายังรกอยู่ หญ้าคาค่ะ หญ้าคา ขึ้นหลายคัก แบบนี้ตัดก็บ่อยู่พี่น้อง ขึ้นไวคัก คันหน้าฝนมา สิได้ใช้ยาฆ่าหญ้าแหล้วค่ะบางเทื่อ เพราะว่ามันรกหลาย ยามมื้อค่ำมื้อคืนก็ย้านนะคะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าก็สิได้ถ่ายเกี่ยวกับกรีดยาง เฮ็ดหลายอย่างค่ะ มีหลายแนวให้เบิ่งอยู่ค่ะ ฝากติดตามนำค่ะ เริ่มใส่ปุ๋ยเฮาก็เริ่มสิสุดป่ายาง สุดคลองเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่นกำลังแล่นมานะคะ เห็นบ่ค่ะ ออกดีดีว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาดีกว่าคนเมือหว่านเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันซั้นก็เบิ่งจบสุดคลองนี่แล้วก็ฝากคลิปนี้เด้อค่ะ ช่องยูทูบจ้า อย่าลืมติดตามเด้อค่ะ ก็สิได้หยุดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้ คลิปหน้าอยากเบิ่งหยังก็คอมเมนต์กันมาเลยค่ะ สิไปถ่ายให้เบิ่งจ้า สวัสดีค่ะ